สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบ่าย Kruchok ครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมารับฟังในเรื่องของ การบูชาหิ้งพระทุกมื้อท่านผู้ฟังครับ เพิ่นว่าขันเฮือนใดบ้านใดมีหิ้งพระ ให้ทำการสักการะบูชา ด้วยการบูชาด้วยการสวดมนต์บ้านนั้นสิมีเทวดาลงมาปกปักรักษาตัวละครับ หลวงพ่อจรัญนะครับเพิ่นได้ ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการสวดมนต์ ว่าเมื่อการสวดมนต์แล้วสิมีเทวดามา ร่วมอนุโมทนาหลวงพ่อจรัญเพิ่นว่า อาตมาถามต่อไปว่าเวลาพระสักเคกาเมจารูเป เทวดาลงมาหรือบ่เทวดาว่ารีบลงมา เทวดาบัณฑิตเพิ่นสิมาก่อน พอเห็นเจ้าภาพกินเหล้าเมาในงานก็จะเบหน้าแล้วกลับ เทวดาพานก็เข้ามาแทนเลยเกิดเรื่องเกิดราว ท่านผู้ฟังครับ หลวงพ่อจรัญนะครับเคย มีคนเรียนถาม เกี่ยวกับเทวดากับการสวดมนต์ ถามหลวงพ่อจรัญว่า หลวงพ่อครับ กับผมอยากทราบความคิดเห็นของหลวงพ่อ ที่มีต่อเทวดา ที่เขาสวดชุมนุมเทวดานั้น จะมีจริงหรือบ่ หลวงพ่อจรัญท่านก็ตอบในทันทีว่า อาตมาเชื่อ เป็นหยังจึงเชื่อ อาตมาจะเล่าให้ฟัง หลวงพ่อจรัญเพิ่นก็ได้บอกว่า ตั้งแต่เดิมนั้น อาตมาบ่เคยเชื่อเรื่องของเทวดา พออาตมาบ่เคยสัมผัส แล้วอาตมาจะไปเชื่อได้แบบใด ในเมื่อ แม่ชีท่องก่อนป่านเนน อายุแปดสิบเจ็ดปี มาบอกกล่าวกับอาตมาว่าเทวดาเพิ่นมาสอนสวดมนต์ แม่ชีเพิ่นก็มาเรียนกรรมฐาน อาตมาก็สอนให้เดินจงกรม ให้พิจารณาเห็นหนอ แต่แม่ชี เดินจงกรมแล้วไปคิดถึงเทวดา ไปเพ่งเทวดาเขาเทวดาก็มา แกก็เก็บเงียบไว้ แต่แล้วในที่สุด แกก็เก็บบ่ไหว ต้องการให้มีผู้ใดสักคนได้รับรู้เอาไว้ แกจึงมาบอกอาตมาว่าหลวงพ่อดิฉันเห็นเทวดาเจ้าค่ะ เพิ่นมาสอนสวดมนต์ให้เจ้าค่ะ หลวงพ่อจรัญก็เลยถามว่าเทวดาอยู่ไสกันล่ะแม่ชีเอ๋ย อาตมาบ่เชื่อดอก แต่แม่ชีนะครับก็ว่าบ่ได้โกหก หลวงพ่อจรัญก็ถามว่า เทวดามาตอนไหนเรา แม่ชีบอกว่า พอดิฉันได้ยินเสียงนาฬิกา เที่ยงคืนเป็นเวลาที่เทวดาก็ปรากฏให้ดิฉันเห็น บ่ได้มาเปล่านะเจ้าคะ มาสอนให้ดิฉันนั่นสวดมนต์บทเมตตาใหญ่ ดิฉันจึงสวดได้ หลวงพ่อจรัญนะครับก็บอกให้แม่ชีไปถามเทวดาว่า เทวดานั่นอยู่ไส พอตะวันรุ่งขึ้นครับแม่ชีก็มาเล่าให้ฟังว่า เทวดานั่นอยู่ต้นพิกุล ต้นพิกุลที่ว่านี้ หลวงพ่อจรัญก็ได้ไปถามผู้เชี่ยวชาญด้านต้นไม้ เช่นหลวงสมานวรกิจ อธิบดีกรมป่าไม้ ในตอนที่แม่ชีเห็นเทวดาก็ประมาณ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หลวงสมานว่าอายุกว่า หนึ่งพัน ปี เทวดาบอกแม่ชีว่าเดิมอยู่บนสวรรค์ แล้วก็ละเมิดกฎต่อนางฟ้า จึงถูกให้ลงมาอาศัยอยู่วิมานต้นพิกุล อยู่จนกว่าจะหมดกรรม แล้วก็จังสิไป ท่านผู้ฟังครับ แล้วก็บอกว่าวันเวลาเอาไว้ชัดเจน หลวงพ่อจรัญเพิ่นก็จดเอาไว้ และก็เป็นจริง พอถึงเวลาก็เหมือนที่เทวดาให้สังเกตสังกา หลวงพ่อจรัญก็ให้แม่ชีไปถามเทวดาว่า ไปชวนมนุษย์สวดมนต์ทุกบ้านหรือบ่ พออาตมาเริ่มจะเชื่อแล้ว เพราะว่าบทเมตตาใหญ่ที่แม่ชีสวดนี้ อาตมาได้ไปหาที่ไหนๆก็บ่เจอ จนกระทั่งไปรู้ว่า สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ ได้นำเอาไปต่อท้ายพุทธมนต์พุทธาภิเษก และตำรับนั้นไปตกอยู่กับพระครูละมูลวัดสุทัศน์ พระครูละมูลนี้เป็นศิษย์สมเด็จพระสังฆราชแพร ทำสมเด็จเนื้อผงดีมาก มีละเก็บเอาไว้ให้ดีเชียว หลวงพ่อจรัญไปขอตำรับมาตรวจสอบที่วัด ท่านพระครูละมูลบอกว่าบ่ได้ ตำรานี้เป็นของอาจารย์ อาตมาให้ผู้ใดยืมไปบ่ได้ หลวงพ่อจรัญก็บอกว่าบ่ได้เอาไปขายบ่ได้เอาไปเลย แต่จะเอาไปตรวจสอบตรวจท่านอีหยังสักหน่อย แล้วก็เล่าความจริงให้ท่านฟัง ท่านก็ใจอ่อนบอกว่า เอาเอาไปเถอะให้ยืมเจ็ดมือ แล้วเอามาส่งคืน หลวงพ่อจรัญก็เอามาเป็นตัวขอมทั้งนั้นเลยครับ หลวงพ่อจรัญก็บอกแม่ชีว่ามาท่องให้อาตมาฟังแน่ แม่ชีก็เริ่มท่อง ก็แก่อายุแปดสิบเจ็ดปีแล้ว ก็ย่านข้างกว่าจะหลุดออกมาได้แต่ละคำภาษาคนเฒ่า โยมเชื่อบ่ล่ะว่า แม่ชีท่องก่อนคนนี้เป็นคนที่บ่รู้หนังสือ อ่านหนังสือบ่ออก ตัวขอมยิ่งบ่กระดิกใหญ่เลย แล้วแผ่เมตตาใหญ่ที่แกท่อง อาตมาก็บ่เคยเห็นมาก่อน แกท่องด้วยความมั่นใจ อาตมาสอบกับต้นฉบับขอมของท่านพระครูละมูล ปรากฏว่า ตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายบ่มีผิดเพี้ยนเลย หลวงพ่อจรัญถามว่าเทวดาไปชวนคนสวดมนต์ทุกบ้านหรือบ่ เทวดาบอกกับแม่ชีว่าเปล่าบ่ไป บ้านใดจัดโต๊ะหมู่บูชา มีพระพุทธรูปตั้งไว้ แล้วเจ้าของบ้านสวดมนต์ เทวดาก็มาร่วมสวดมนต์นำ พระพุทธรูปเหล่านั้นที่บ่ได้เข้าพิธีอิหยังก็ตาม เสามาบูชาจากเสาชิงช้า หากเจ้าของบ้านเอามาสวดมนต์ไหว้พระทุกมื้อด้วยใจที่ศรัทธา เทวดามาสวดมนต์นักเข้าก็เลยเข้าสิงรักษาองค์พระเอาไว้ ก็เลยศักดิ์สิทธิ์ทำให้เกิดสิริมงคลในครัวเรือน หลวงพ่อจรัญเพิ่นว่า หลวงพ่อพระพุทธโสธรนั้น คนกราบไหว้บูชากันมา เลยมีเทวดามารักษาถึงสิบหกพระองค์ ทำให้เกิดอภินิหารนานาประการ พระพุทธรูปสำคัญ ก็มีเทวดารักษาทั้งนั้นแหละ เทวดาท่านว่าอย่างนี้ และเทวดามาว่า บ้านใดมีพระพุทธรูปแค่ตั้งโซ่ เทวดาบ่ไปสวดมนต์ เพราะร้อยวันพันปีบ่เคยทำวัดสวดมนต์ เทวดาก็บ่มา ผ่านเลยผ่านไป มาก็บ่ลงมาสวดมนต์ คนเฮาก็มีเทวดารักษาคนดีมีศีลธรรม เทวดาที่เป็นบัณฑิต ถ้าคนชั่วขี้เหล้าเมายาทำชั่ว เทวดาพันพานพวกมิจฉาทิฏฐิก็มารักษา หลวงพ่อจรัญเพิ่นก็ว่าต่อไปว่า แล้วเวลา สักเคกาเมจารูเป เทวดาลงมาหรือบ่เทวดาว่ารีบลงมาเลย เทวดาบัณฑิตนี่มาก่อน พอเห็นเจ้าภาพกินเหล้า เมาในงาน เพิ่นกะเบหน้าแล้วก็หนีไป ต่อมาก็เป็นเทวดาพานก็เข้ามาแทนที เลยเกิดเรื่องเกิดเล่าว ท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทวดากับการสวดมนต์โดยหลวงพ่อจรัญ ต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องของหลวงปู่ชอบบอกลูกศิษย์ เทวดาในแต่ละสถานที่ เขาชอบบทสวดมนต์ที่แตกต่างกันท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่ชอบฐานะสโมท่านได้บอกเตือนลูกศิษย์เรื่องของการสวดมนต์ว่า เทวดาในแต่ละสถานที่เขาชอบบทสวดมนต์ที่แตกต่างกัน บางสถานที่ก็มักบทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร บางสถานที่ก็มักบทกรณียเมตตาสูตร บางสถานที่ก็มักบทมาติกา บางสถานที่ก็มักบทเมตตาสังคณสูตร พอสวดฮอดถึงบทที่พวกเขาชื่นชอบ แล้วก็เขาก็พากันเปล่งเสียงสาธุการ ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว เทวดาเขาพากันอ่อนซ้อนและก็สะออนหลาย พากันชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง หลวงปู่ท่านนี่เคยได้เน้นย้ำเรื่องของการสวดมนต์ว่า เวลาสวดมนต์ไหว้พระอย่าทำเป็นเล่นเห็นเป็นของสนุกขนองปาก ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของสูงควรค่าต่อการเคารพเป็นอย่างยิ่ง หากพากันเห็นเป็นของเล่นแล้ว ก็จะเป็นบาปเป็นกรรมกับตัวเอง นักปราชญ์ได้ยินท่านก็จะตำหนิ เทวดาเขาก็จะพากันตำหนิ เวลาไหว้พระสวดมนต์ให้พากันตั้งใจสวดจริงๆ เวลาสวดให้มีสมาธิ จดจ่อลงไปในบทนั้นๆ มันถึงจะมีอานิสงส์เกิดขึ้นกับตัวเจ้าของหรือตัวเอง การสวดมนต์ไหว้พระเป็นการทำสมาธิไปในตัว บางทีข้ออรรถข้อธรรมต่างๆมันก็จะผุดขึ้นมาในขณะที่สวดมนต์ก็มี เทวดาทั้งหลายนั้นเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันกับพวกเขามาก่อน มีจิตใจฝักใฝ่ในบุญกุศล พอตายทำลายธาตุขันธ์จากโลกนี้ไปแล้ว ก็ได้ไปจุติในสวรรค์ชั้นต่างๆ สูงบางต่ำบาง ก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่ตนเองได้สั่งสมมาในตอนเป็นมนุษย์ ถึงแม้ว่าจะเป็นเทวดาอยู่ก็ตาม จิตของพวกเขาก็ยังฝังไว้ในบุญกุศล พอได้ยินหรือได้เห็นผู้ใดทำคุณงามความดี พวกเขาก็จะพากันมาร่วมอนุโมทนานำ หากว่าเฮามีจิตใจที่ละเอียดเป็นสมาธิบาง เฮาก็จะเห็นเขามาร่วมอนุโมทนากับเฮา อย่างหยาบๆที่พวกเฮาจะรับทราบได้ก็คือ ขนพองสยองเกล้า ด้วยหลวงปู่ท่านนะครับให้ความสำคัญ เรื่องของการสวดมนต์ ไม่น้อยกว่าการทำสมาธิภาวนา จึงจะเห็นได้ว่าครับแม่นในช่วงปัจฉิมวัยของท่านเอง ยามกลางค่ำกลางคืน ท่านก็ยังออกมานั่งรถเข็นจงกรมไปในบริเวณวัด ฟังพระลูกพระหลานสวดมนต์ไหว้พระ เหมือนเป็นการให้กำลังใจลูกหลานพระเณรไปในตัว พอหลังจากการไหว้พระสวดมนต์กันเสร็จสิ้นแล้ว ในบางคืน ลูกหลานพระเณร ก็จะได้กราบเรียนสอบถามองค์ท่าน ถามองค์หลวงปู่ชอบว่า หลวงปู่ครับ เมื่อนี้เทวดาเขามาร่วมสวดมนต์ไหว้พระกับหมวกผมบ่ครับ หลวงปู่ชอบท่านก็บอกและก็ตอบว่า มีมาทุกมือ มือใดมีมากมีน้อยต่างกัน ท่านก็เลยบอกจำนวนให้ทราบนำ หรือบางครั้ง ท่านจะระบุชื่อพระเณรเป็นรายคนด้วย เช่น ส้มว่าพระเณรองค์นี้สวดมนต์มวลหลาย เสียงดังกังวานไปไกล เทวดาเขาได้ยิน เขาก็เลยมาอนุโมทนานำ พอได้ยินหลวงปู่ว่าให้ฟังแบบนี้ เณรลูกเณรหลานก็พากันปลื้มอกปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง พอถึงเวลาไหว้พระสวดมนต์ จึงพากันตั้งอกตั้งใจอย่างเต็มที่ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานะครับ เป็นคำสอนของหลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์จังหวัดเลย องค์หลวงพ่อนะครับได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการสวดมนต์ การสวดมนต์เป็นการฝึกสติไปในตัวนำ เทวดาอารักขาเพิ่นก็สิมาอนุโมทนานำ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ